รีวิวต้นไม้ใน 1 นาทีนะครับ วันนี้พามาทำความรู้จักกับต้นสนฉัตรนะครับ หรือว่าสนคอนิก้านั่นเองนะครับ ซึ่งสนฉัตรนะครับเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ โดยถิ่นกำเนิดเขาอยู่ที่อเมริกาเหนือนะครับ หรือแถบทวีปเอเชียนะครับที่มีความเย็นนั่นเอง แต่ว่าสามารถปรับตัวนะครับได้เข้ากับประเทศไทยนะครับ และสามารถอยู่ในอากาศที่ค่อนข้างร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ก็เป็นความน่าสนใจนะครับผมและจุดเด่นของต้นนี้นั่นเอง รวมถึงนะครับใบที่มีความสวยงามนะครับและปลูกได้ง่ายนั่นเอง ทั้งในกระถางนะครับหรือปลูกลงดินนะครับ มีความสูงนะครับหลายสิบเมตรนะครับ สามารถประดับตกแต่งได้ทั้งสวนนะครับผมคาเฟ่นะครับผมหรือประดับตกแต่งบ้านก็สวยเช่นกันนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่สนใจเรื่องต้นไม้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับหรือว่าเข้ามาดูที่ร้านสกลพันธุ์ไม้ได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ มีหลากหลายร้อยรายการสินค้านะครับให้เลือกชมนะครับ